สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้พบกับเราที่ช่องรวมแนวทางหวยเด็ดๆ ช่องที่จะพาทุกท่านไปเกาะติดข่าวสารเกี่ยวกับเลขเด็ดเลขดังทั้งหลาย ทั้งในประเทศและนอกประเทศ และวันนี้เราจะมาแนะนำแนวทางเลขเด็ดรายวันกันนะครับ โดยเลขเด็ดรายวันคราวนี้จะเป็นของหวยหุ้นไทยทั้งสี่รอบ และในวันนี้จะมีเลขเด็ดตัวไหนบ้าง ไปวิเคราะห์กันได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มาเจอกันในช่วงเวลาเดิม และคราวนี้เราจะมาแบ่งปันแนวทางของหวยหุ้นไทยทั้งสี่รอบของวันนี้โดยรอบนี้จะเป็นรอบของวันที่สองเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นเราขออนุญาตแจ้งผลหวยหุ้นไทยในงวดที่แล้วนะครับ โดยผลรางวัลของหวยหุ้นไทยรอบที่แล้วมีดังนี้ ในรอบเช้าสามตัวบนได้แก่ สอง สี่ หนึ่ง สองตัวบนได้แก่ สี่ หนึ่ง สองตัวล่างได้แก่ ศูนย์ ห้า ในรอบเที่ยงสามตัวบนได้แก่ สอง ห้า หนึ่ง สองตัวบน ห้า หนึ่ง สองตัวล่าง หนึ่ง ห้า ในรอบบ่ายสามตัวบน สาม สี่ สี่ สองตัวบน สี่ สี่ สองตัวล่าง ศูนย์ แปด และในรอบเย็นสามตัวบน หก สี่ สี่ สองตัวบน สี่ สี่ และสองตัวล่าง ศูนย์ แปด ครับ และคราวนี้มาดูแนวทางของหวยหุ้นไทยประจำวันนี้กันครับ โดยที่เลขเด่นประจำงวดวันที่สองเดือนธันวาคมมีดังนี้ ในรอบเช้าจะมีเลขเด่นคือสี่ เลขรองคือห้า มีเลขสองตัวที่น่าสนใจคือ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก และ ห้า เก้า ต่อมาในรอบเที่ยงจะมีเลขเด่นคือหนึ่ง เลขรองคือสองมีเลขสองตัวที่น่าสนใจคือ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด และ สอง เก้า ถัดมาจะเป็นรอบบ่าย มีเลขเด่นคือสาม เลขรองคือสี่ มีเลขสองตัวที่น่าสนใจคือ สาม ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด และ สี่ เก้า และสุดท้ายในรอบเย็น มีเลขเด่นคือสอง เลขรองคือสี่ มีเลขสองตัวที่น่าสนใจคือ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก และ สี่ เก้า ครับ และทั้งหมดนี้คือแนวทางของหวยหุ้นไทย ประจำงวดวันที่สองเดือนธันวาคมทั้งสี่รอบครับ โดยที่ใครสนใจในแนวทางชุดนี้ ก็สามารถนำไปประกอบการตัดสิน ทางนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจและวิจารณญาณของทุกท่านในการเลือกเสี่ยงโชคด้วยนะครับขอให้มีสติติดอยู่กับตัวและสตางค์ติดอยู่กับกระเป๋าเสมอ ส่วนในวันนี้ทางพวกเราทีมงานรวมแนวทางหวยเด็ดๆก็ขอตัวลาไปก่อนครับ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางหวยเด็ดๆในครั้งต่อไป วันนี้ถึงเวลาขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันในครั้งถัดไปนะครับ